ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามเลขบึ้งของแม่ยวนนะคะ สุดยอดอีหลีเลขบึ้งแม่ยวนให้หนึ่งห้าเก้านะคะ เลขออกแปดเก้าห้านะคะสำหรับงวดนี้แม่ยวนว่าขอแล้ว เพิ่นให้มาแล้วนะคะ ทั้งสามตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะค่ะย่างไกลช่วยเด้อพี่น้องหน้าแม่ยวนนะคะนนทิยาจอดรถไว้ตลาด จากตลาดยางมาหน้าแม่ยวนประมาณกิโลครึ่งพี่น้องนะคะ เป็นป่านะคะ เพิ่นอยู่หน้านอนหน้าถึงจะมีบึ้งนะคะ บึ้งนี่ก็บ่แม่นว่าจะแม่นทุกตัวเด้อพี่น้องบางตัวก็จะแม่น บางตัวก็จะบ่แม่นนะคะ การขอเลขบึ้งจะขอเฉพาะคืนวันพระแล้วก็ต้องเป็นค้างคืนนะคะ ขอได้เฉพาะค้างคืนค้างแรมแม่ย้วนบอกว่าบ่แม่นนะคะค่ะ เป็นป่าเพิ่นนอนอยู่หน้าไปน้ำกันนะคะมื้อนี้นนทิยาพามาหาแม่ย้วนเบิงเลขบึ้งนะคะ เลขบึ้งหนึ่งห้าเก้าเข้าขึ้นลงหายเป็นห้าแปดเป็นหกศูนย์พี่น้องเลขออกแปดเก้าห้าบ่รู้ว่า เอฟ ซี ซื้อได้บ่ได้ยินแต่คอมเมนต์ว่าไปตามแม่ยวนให้หน่อยงวดที่ผ่านมาซื้อไม่ได้เลขอั้นพะนะเลขใจเพิงแม่ยวนได้อยู่บ่
ได้ครึ่งค่า
อืมได้ค่าเพิงค่าเทียนอยู่มันบ่
แม่นหักลบกบนี่ซื้อเบิดแปดร้อย
โอ้ย โอ้ยเพิ่นว่าอั่นขอว่าให้งวดนี้งวดสุด
ให้ตรงตรง
งวดสุดท้ายของปีให้ได้จักงวดได้เด้อปู่เพิ่นก็ให้เนาะ
แม่นเจ้าที่เจ้าพุ่ม
ทุกเที่ยเพิ่นสิแต้มหนึงเนาะ
แม่นพุ่มเจ้าที่เจ้าทาง
ทุกเที่ยนี่ให้สี่หกออกสี่ห้า
แม่นให้สามหาออก โอ้ให้หาสามออกหาสอง
หาสองบัดงวดนี้ให้หาเก้าออกเก้าห้าเนาะแม่เนาะ
อืม แม่น
อืมสุดยอดอีหลีปู่เพิ่นน่ะ
แม่แม่เลยขอเมื่อคืนนี่ให้สามตัวตรงๆเด้อวันนี้ให้สามตัวเป๊ะๆเลยวะ
บ่แม่วางซั่นบ่ค่ะ
แม่นให้ตรงเป๊ะๆสามตัวเด้อเพราะว่างวดว่างหันกับตรงอยู่กับมันห้าสองตัวแม่ระวังที่
ค่ะบัดงวดนี้ขอสามตัวงวดแรกของปีเลยงวดนี้ออกวันที่สอง
แม่น แม่น
ขอสามตัวเพิ่นคาบขึ้นมาทีละตัวบ่แม่
แม่นข้าเพิ่นว่าที่ได้ตัว
อ่างวดที่หนึ่งห้าเก้านี่ก็คาบมาทีละตัวบ่แม่
แม่น
เพิ่นคาบมาตัวใดตัวที่หนึ่งตัวใดแม่
อัน อันอันงวดนี้
จ้า
ห้าก้อนเริ่มต้น
ห้า อันโอ้
ห้าหกตัวที่สองนี่หก
เดี๋ยวนะสต็อปไว้ก่อนเขียนผิดแล้ว อันใจหนูเป็นจั่งใดบุย่างกิโลครึ่งพี่น้องจากถนนมานี่
หอบขึ้นเลยแม่นบ่
จนหอบแม่แม่ยวนหนู
บอก
หนูบ่เคยย่างไกลปานนี้
บอกหนูเนาะว่าอั่น ป้านุ่นเรามาย่างว่าซั้น
ก็รถรถมอไซค์บ่ได้เอามา
ย่างก็
ได้
อืม
ย่างแหล้ว
มารถ ใหญ่ก็เลยได้
ไปถ่ายอยู่ในตลาดดงระแนงบ่ได้ค่ะ เพลงมันเสียงดัง
เอออัน
ถ่ายบ่ได้
ก็เลยมาหาแม่ยวนอยู่นา
หมอลำ
หมอลำ
เลย ก็เลยพากันย่างลงมา
เป็นเลขบึ้งคือเก่าเด้อพี่น้องแม่ยวนเลขบึ้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี เก่าสิเข้าใจแต่ว่า เอฟ ซี ใหม่สิบ่รู้ของแม่ยวนนี่สิเป็นเลขบึ้งงวดที่ผ่านมาก็เข้าเพิ่นให้หนึ่งห้าเก้างวด
เข้าทุกงวดแต่ว่าอัน
เฮาต้องซื้อให้เป็น
แม่น
งวดนี้ตัวแรกตัวใดคะแม่
ตัวแรกหาขึ้นก่อน
ห้า
แม่นตัวสองนี่จังหก
หก
ตัวที่สามนี่หนึ่ง
หนึ่ง
แม่น
เอ้า
มันเป็นเลขตัวเก่าของงวดว่างหั้น
มันว่ามัน
หนึ่งห้าเก้า
อืมอืม
แต่ว่ารอบนี้มันเป็นเลขหก
แม่นมันมันกลับ กลับหัวลงเนาะ
แม่น หั้นเป็นเลขเก้าก็คือเลขตัวเก่าเลย
แม่น
แม่น
อ่าตอนที่หนูบ่ทันตั้งกล้องหนูคือได้ยินแม่ว่าคาบขึ้นมาสี่โต
แม่น
สี่โตตัวใดแม่แม่โตสุด
ตัวสุดท้ายนี่คือสอง
คือสองแต่ว่าแม่ขอสามโตแม่นบ่แม่เพิ่นให้สี่โตกับ
แม่น แล้วก็บ่เอาขึ้นมาอีกเลย
บ่ค่ะ
แม่น
ก็บ่รู้ว่ามันสิไปลาวบ่เนาะ
แม่น
เพราะว่าบางครั้งเพิ่นก็ให้ออกเลขลาวนำ
แม่น
ถ้าตัดนี่เนาะเราสิตัดได้ห้าหกหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งสองถ้าเลขสองตัวนี่สิตัดได้ห้าหกหกหนึ่งหนึ่งสองเป็นจั่งซี้บ่ค่ะหนูตัดถูกบ่
นี่ละ
เพิ่นให้สี่ตัวถ้าแม่ยวนถ้าเน้นแม่สิเน้นคู่ใดแม่ส่วนตัวแม่แม่เป็นผู้ขอแม่มักคู่ใด
แม่ก็มักอยู่อันหกหนึ่ง
มักหกหนึ่งเพิ่นให้โดนปานใดจั่งครบโตที่สองที่สาม
เอาเอาเริ่มเริ่มเฮ็ดพิธีนี่สองทุ่มเจ็ดนาที
ห่างกันโดนปานใด อืม
สามทุ่มเจ็ดนาทีเพิ่นเอาขึ้นมาตัวแรก
อืม
วันนี้ตัวที่สองนี่คือสามทุ่มยี่สิบเอ็ด
อืม
วันนี้ตัวสุดท้ายนี่มันก็สิแปดสี่ทุ่ม
โอ้ถ่าโดนอยู่เนาะ
แม่น
โอ้หนูก็นึกว่าการขอเลขบึ้งนึกว่าบ่ได้มาเฝ้า
เฝ้า
อืมแม่นั่งเฝ้าเลย
แม่นแต่ว่ายุ่งกับกัดแล้วบัด
ยุงก็กัดแล้วเนาะอื
เออบัดนี้แม่ก็กระย่างไปพุ่นแน่ย่างไปอยู่เถียงหน้าแด่จังสิมาลอยเบิง
ม ถ้าเลขสามตัวนี่ก็สิเลขสามตัวนี่สิเน้นห้าหกหนึ่งมันบ่ค่ะแม่
แม่นห้าหกแม่ก็มักอยู่ดอกว่า
ห้าหกก็มัก สิบ่มีการขึ้นลงบ่แม่งวดนี้เพราะว่าแม่ขอเพิ่นบอกลักษณะการขอแม่บอกขอตรงๆ
เออว่าให้ตรงๆเออแต่ว่าแล้วแต่ เอฟ ซี สิขึ้นสิลงเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่ขอ
มันก็ตรงไหมงวดว่าหัน
กะกะตรงอยู่ให้ให้หาเก้าออกเก้าหางวดนี้ขอสามตัวตรงๆเป็นงวดแรกของปีหกเก้าอืมหกหนึ่งถ้าขึ้นมันจะเป็นหกสองถ้าลงมันก็เป็นหกศูนย์ให้
อืม แมน มันก็มันก็จิตอืม
ให้ เอฟ ซี ขึ้นลงเอามันบ่แม่
จะจับใส่อันเออ
อืม
หกหนึ่งหกสองนี่แหละเนาะ
แม่นคันคันนี้ก็ได้หกสองอีกคู่กันมันหกสอง
กันไว้
กันไว้อ้าวพิจารณาเด้อค่ะเอาเข้าบ่ได้กันอันหาหกหนึ่งบ่ได้กันหาเก้าหนึ่งบ่กันบ่
ห้าเก้าหนึ่งติเออก็แล้วแต่สิกันมองหัน
เพราะว่าจำได้ว่ามาของวดแรก
เออ
เพิ่นให้ศูนย์หกหนึ่งเอ้ยศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่นให้ศูนย์เก้าหนึ่งเลขออกหกหนึ่งไทย
เออ แมน
เลขรัฐบาลไทยหนูจำได้
เออเออ แมนงวดแรกอีหลี
งวดแรกเลยศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งแต่เลขไทยออกหกหนึ่งล่างเอาพี่น้องกันหาเก้าหนึ่งเด้อค่ะอันนี้ตัวกันอ้าวเลขบึ้งแม่ย้วนงวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้าเพิ่นคาบมาสี่โตคือห้าหกหนึ่งสองนะคะเลขสามโตเฮาตัดให้ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งสองนะคะเลขสองโตตัดให้ห้าหกหกหนึ่งหนึ่งสองตัวกันคือหกสองกับห้าเก้าหนึ่งนะคะชุดกัน
ศูนย์เก้าหนึ่งเออ
เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะเฮาจะบ่เขียนขึ้นเขียนลงให้มันจะกลายเป็นเลขหลายโตนะคะ
แมน
ความมันจริงเพิ่นให้แค่สี่โตห้าหกหนึ่งสองนะคะแม่ย้วนเพิ่นบอกว่างวดนี้ขอสามโตตรงมันบ่ค่ะแม่
แมน
คือสิบ่อั้นดอกเนาะ
แมน
คิดว่าเลขแบบนี้บ่อั้นน่าจะซื้อได้งวดที่ผ่านมาหาเก้าเก้าหาเลขอั้นเลขเลขจ่ายเครื่อง
เอออันเนาะ แมน
จักอั้นอีหยังอั้นทุกงวดได้หาเก้าเก้าหา
อืมเนาะมันเป็นเลขอีหยังบุเขาเจ้าคืออันแท้
อืม เพิ่นคาบขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ปิดหูไว้แม่นบ่แม่ไปเบิ่งนำกัน
แม่น งวดนี้บ่ปิด
หึ
งวดนี้บ่ปิด
บ่ปิดเลย
งวดนี้เพิ่นเปิดโล่งอยู่
ตอนนี้เปิดไหมน้องนุ่น
เออ
เปิดค่ะ
ไปเบิ่งนำกันเปิดหูไว้เลย
ห้างเพิ่นนี่ก็เริ่มขาวขึ้นบักคัก
ที่แรกหนูคิดว่าแม่เอาแป้งไปทาเดะ
บ่
อืมบ่ได้เอาแป้งทาเด้อยาย
มันเป็นของมันเองใย
ใยสีขาวเนาะ
แม่น คือเพิ่นสิเอากระดาษตัวนี้บ่มาเฮ็ดใยเฮือนเพิ่น
อืม
อืม
บ่เห็นเอาขึ้นมาเลยเอาสี่ตัวให้สี่ตัวขอสามตัวให้สี่
ให้ให้ซี่โตแล้วก็บ่คนขึ้นมาอีกอืม
บ่
ปกติเพิ่นจะคาบกระดาษขึ้นมาอยู่รูแม่นบ่
งวดนี้ สามตัวแค่นั้นแม่ขอสามตัวแม่ก็เอาสาม
อืมโอ้งวดที่ผ่านมานี่คาบขึ้นเบิด
แม่น
แม่แล้วแค่สามตัวแรก
แม่น
เออ
แล้วงวดนี้คาบขึ้นมาสี่ตัวแล้วหยุดเลย
แม่นบ่ขึ้นอีก
อื มอืมแปลกเนาะแล้วก็เป็นหยังคือบ่ได้ปิดหูไว้ทุกเที่ยวเพิ่นสิเอาใยมาปิดหูไว้
แม่น งวดนี้เออ งวดทุกงวดเพิ่นสิปิดงวดนี้เพิ่นบ่ปิด
แปลก เพิ่นจงใจจะเปิดเผยหรือเปล่าเนาะ
เนาะ
อืม เด้อพี่น้องหูบึง
คือเสียงโทรศัพท์
นะคะ อ้าวพี่น้องสรุปแนวทางของแม่ยวนเลขบึ้งนะคะ งวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดหกเก้านะคะ ผู้ใด อยากทำบุญกับแม่ยวนนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ นะคะ เลขบึ้งงวดนี้คาบมา มันมีสี่โตแต่ว่าแม่ยวนว่าเพิ่นเพิ่นเอาแค่สามตัวแรกสามตัวแรกมันเป็นห้าหกหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพิ่นคาบขึ้นมา
ก็เลยเอาไปไว้น้ำกันอยู่
ห้าหกหนึ่งแล้วก็เลขสองนะคะ
มีสองตัวเดียว
เขาตัดให้หาหกหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งสองเลขสองตัวห้าหกหกหนึ่งหนึ่งสองชุดกันก็จะมีหกสองกับห้าเก้าหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี่แต่ว่าส่วนตัวแม่ยวนเรายั่ว เล่าเน้นห้าหกหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งแล้วก็ห้าหกมีซ้ำนี่มันว่าแม่
แม่น
เน้นแค่สามจุด อ้าวให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะคะ ขอบคุณแม่ยวนหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้แนวทางเลขบึ้งนะคะให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่ยวนนะคะ
ให้เอฟซีโชคดีสุขคนสุขคน
โอ้นางเป็นชั่วโมงยุ่งกับหลายได้เนาะ
แม่น
อืมกลางคืนยุ่งหลาย
ยุ่งก็ได้ แต่ว่าแม่ก็ยากน้ำข้วยข้วยแม่แท่งลูก
อ้าวคือเป็นจังซั่น
ปีนี้สามตัวละแท่งทิม
เอาคือเป็นจังซั่น
งัวก็สอง
อืม
ว้า
ไปเฮ็ดจังไดคือแท้ง
มันเขาเจ้าว่าย่านมันถือยาติเขาสั่น
อ้าว
เขาเจ้าฉีดยานี่เนาะหน้าแม่นี่เขาก็ฉีดดิ
อ
อันอันทางทางที่ป้าอ้อยนั่นนะ
ื ม จาก
ทางหินน่ะ
ให้
มาแม่ก็โอ้ย
เอฟซีสวัสดีแนวทางของแม่ยวนนะคะ